ท่องเที่ยวหรือว่าสมาชิก G-Folk Woodball ที่ อยากจะมาเที่ยวที่ป่าเมี่ยงในอนาคตหนาวนี้ผมจัดแน่นอนหนึ่งทริปเป็นอย่างน้อย ใครอยากจะมานอนค้างที่ป่าเมี่ยงมาจิบชาแลทะเลหมอกอยู่ที่บนดอยวิวสวยๆแบบนี้ นี่ครับเรามีพ่อหลวงบูนะฮะ คอยดูแลพวกเราอยู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวให้พ่อหลวงแนะนำตัวอย่างเป็นทางการแล้วก็เชิญชวนสมาชิก ให้มาเที่ยวที่นี่อีกสักครั้งหนึ่งครับแนะนำตัวหน่อยครับพ่อหลวงครับ
ครับผม ผมในจรัสระวีคณวันไพศิษฐ์โชค เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านป่าเมี่ยงหมู่หนึ่ง ตำบลเจริญราษฎร์อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาเนาะ ก็ ขอเชิญนักท่องเที่ยวเนาะให้แวะขึ้นมาเที่ยวบ้านป่าเมี่ยง เพราะว่า พื้นที่หมู่บ้านเนี้ยยังคง อนุรักษ์ เนาะเอกลักษณ์อัตลักษณ์ดั้งเดิม ซึ่ง ทางอำเภอก็ได้ใช้สโลแกนว่าหมู่บ้านนี้ก็คือหมู่บ้านที่ไม่หมุนตามกาลเวลา กาลเวลาก็หมายถึงว่าบ้านยังคงเป็นบ้านเดิมๆบ้านไม้ไผ่อะไรประมาณนี้ ยังไม่มีบ้านปูนหรือว่าบ้านอะไรที่มันแบบ เหมือนพื้นที่อื่น พื้นที่อื่นนี่คือเขาพัฒนาไปแล้วนะ
ครับ
แต่ว่าตรงเนี้ยยังคงกลิ่นอายดั้งเดิมแบบเดิมๆของสมัยก่อนอยู่ ซึ่งนักท่องเที่ยวมาแต่ละ แต่ละคนที่ได้เข้ามาท่องเที่ยวในจุดๆนี้ เขาก็บอกตลอดว่าให้คงความอนุรักษ์ดั้งเดิมไว้แบบนี้เพราะกลิ่นอายเดิมๆแบบเนี้ยมันหายาก ก็เลยถ้าคนไหนสนใจอยากท่องเที่ยว ก็เชิญขึ้นมาท่องเที่ยวได้ บ้านป่าเมี่ยงเพราะตอนนี้ถนนจากเส้นผาแดงมาบ้านป่าเมี่ยงก็คือสบายละ สบายแล้วก็คือถนนเทคอนกรีตแล้วฝนตก ไม่ต้องกลัวถนนลื่น สามารถ สัญจรไปมาได้สบาย ซึ่งหมู่บ้านป่าเมี่ยงก็ยินดีต้อนรับ ทุกท่านที่เข้ามาแวะเยี่ยมในหมู่บ้านนี้ครับผมครับผมขอบคุณครับ
อ่า ขอบคุณพ่อหลวงนะครับนี่ เป็นการ ยืนยันและการันตีครับว่าป่าเมี่ยงพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกๆท่านโดยเฉพาะใครที่ชอบแนวธรรมชาติแบบนี้อนุรักษ์แบบนี้ป่าเมี่ยง เขาเรียกว่าอะไรเมืองที่ไม่หมุนตามกาลเวลา
บ้านหมู่บ้านที่ไม่หมุนตามกาลเวลา
อ่าหมู่บ้านที่ไม่หมุนตามกาลเวลาครับยังคงสภาพแล้วก็วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมไว้ให้รอพวกเรามาสัมผัสแล้วฝากเน้นย้ำนะฮะสมาชิก G-Folk Woodball ปลายปีนี้ครับติดตาม G-Folk ไว้อย่างน้อยๆหนึ่งทริปเราจะต้องมาจิบชาที่ป่าเมี่ยง ส่วนบรรยากาศจะเป็นยังไงก็ต้องมาสัมผัสเองนะฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพ่อหลวงนะครับ
ครับผมครับผมครับครับผม
อ่า ครับ
ครับผม
ขอบคุณพ่อนะครับอ่านี่ฮะ คุณพ่อแล้วก็เดี๋ยวต้องมาขอบคุณ คุณแม่สายบัวนิดนึง ชาได้เยอะยังเต็มซ่าอะไรยังแม่ นี่ครับ อ๋อ นี่ชาที่เก็บได้ โอ้ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลย โอเค ขอบคุณมากนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีอะไรมาอัปเดตนะฮะ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ